โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ PUPz TV นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการตั้งค่า dpi นะครับผมแล้วก็เป็นการแนะนำนะครับผมสำหรับสายเกมเลยนะครับผมก็กดเข้ามาที่ตั้งค่านะครับผม จากนั้นนะผมกดเข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะผมด้านบนสุด แล้วก็ขั้นต่อไปนะผม อ่า รายละเอียดทั้งหมดนะผมจากนั้นนะฮะ ตรงเวอร์ชันนะครับผมเวอร์ชัน เอ็ม ไอ ยู ไอ นะครับผม จากนั้นก็กดคลิกหลายๆครั้งนะครับผมเพื่อที่จะเป็น อ่านักพัฒนาซอฟต์แวร์นะผมจากนั้นก็กดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ ไปหานะครับผมคำว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผม อยู่หน้าไหนเอ่ย อยู่ไหนนะหาอยู่เด้อ หา หาดิ ก็ อยู่ในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมนะผม จากนั้นนะผมเลือกการ ตัวเลือกหมวดนักพัฒนานะผม ก็สำหรับใครที่กดปิดอยู่นะผมก็กดเปิดไปนะผมด้านตัวเลือกนักพัฒนานะผมด้านบนสุด ก็กดเปิดแล้วนะผมจากนั้นนะผมเรามาหาคำว่า dpi นะผม อืม ขอหาแป๊บหนึ่งนะนี่ไงเจอแล้ว ความกว้างที่เล็กที่สุดนะผม นี่ของผมเป็นหกร้อยนะผม ส่วนตัวนะผมเล่นหกร้อยผมสำหรับ Free Fire นะผมในการลากหัวอะไรประมาณนี้นะผมผมปรับประมาณหกร้อยนะผม ก็ผมแนะนำด้วยครับว่าหกร้อยนี่ดีนะผมค่อนข้างที่จะดีสำหรับผมนะผม ไม่เร็วจนเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ช้าจนเกินไปนะผม ปกติมันสามร้อยกว่านะสามร้อยหกสิบป่ะแล้วก็ปรับมาเพิ่มมาเกือบเกือบสองเท่าอ่ะ โอเคประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่สายเกมนะผมก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะผมสามารถเลือกได้นะผมตรงนี้นะผมแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขได้นะผมตามความต้องการของเรานะผมแล้วก็ลองไปเทสในเกมดูนะผม ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ